สวัสดีครับทุกคนเรามาฝึกคิดเลขเร็วกับคุณครู Sayam Budsree กันนะครับ shortcut ที่ 2 เป็นเรื่องคู่ทบ 9 กับการคูณด้วย 9 เช่น 999 คูณ 444 เราจะมีวิธีการยังไง ให้หาผลคูณได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องอาศัยเครื่องคิดเลข ดูโจทย์ข้อนี้ครับ โอ้โห เลขเยอะเหลือเกิน เราจะคิดยังไง โดยไม่ใช้เครื่องคิดเลข ทารามีวิธีนะครับ ขั้นแรกเรามารู้จักเลขโดดที่เป็นคู่ทบ 9 ก่อนนะครับ ก็คือเลขโดด 2 ตัวที่บวกกันแล้วได้ 9 มี 0 กับ 9 1 บวก 8 2 บวก 7 3 บวก 6 และ 4 บวก 5 นี่คือคู่เลขโดดที่เป็นคู่ทบ 9 เด็กๆจำให้ดีนะครับ เราจะใช้ประโยชน์จากคู่ทบ 9 ในการหาคำตอบ ให้สังเกตสูตรคูณแม่ 9 นะครับ ซึ่งเราท่องกันเป็นประจำสมัยประถมศึกษา 9 คูณ 1 เป็น 9 9 2 เป็น 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สังเกตผลคูณ ตัวที่มาคูณกับ 9 เช่น 1 ลดลง 1 เหลือ 0 แล้ว 9 ก็เป็นคู่ทบ 9 ของ 0 2 ลดลง 1 แล้ว 8 เป็นคู่ทบ 9 3 ลดลงเหลือ 2 7 เป็นคู่ทบ 9 4 ลดลงเหลือ 1 เหลือ 3 6 เป็นคู่ทบ 9 5 ลดลงเหลือ 4 5 เป็นคู่ทบ 9 6 ลดลงเหลือ 5 4 เป็นคู่ทบ 9 สังเกตนะเห็นอะไรไหมครับ เราใช้ข้อสังเกตนี้ในการหาผลคูณให้ได้อย่างรวดเร็ว เรามาดู shortcut ที่ 2 กันนะครับ คู่ทบ 9 กับการคูณด้วย 9 เช่น 99 คูณ 57 เรามีวิธีคิดยังไงให้ได้อย่างรวดเร็ว 57 ก็ลดลง 1 ครับ เหลือ 56 แล้วหาคู่ทบ 9 ให้ทีละตัว 5 คู่ทบ 9 คือ 4 6 คู่ทบ 9 คือ 3 79 ลดลง 1 เหลือ 78 คู่ทบ 9 ของ 7 ก็คือ 2 นะครับ คู่ทบ 9 ของ 8 ก็คือ 1 99 คูณ 48 48 ก็ลดลง 1 เหลือ 47 หาคู่ทบ 9 ไปทีละตัวครับ 5 แล้วก็ 2 เอาละครับ ฉะนั้นหลักการคูณด้วย 99 หรือ 999 นะครับ กรณีที่จำนวนหลักเท่ากัน จำนวนที่นำมาคูณกับ 99 หรือ 999 ต้องลดลง 1 แล้วต่อท้ายด้วยคู่ทบ 9 ที่เรียงลำดับกันไป เช่น 72 คูณ 99 72 ลดลง 1 เหลือ 71 หาคู่ทบ 9 ให้ 7 กับ 1 ครับ ก็เป็น 2 กับ 8 นะครับ ฉะนั้น 72 คูณ 99 ก็ได้ 7,128 548 คูณ 999 548 ก็ต้องลดลง 1 นะครับ เหลือ 547 แล้วหาคู่ทบ 9 ให้ทีละตัว คู่ทบ 9 ของ 5 ก็คือ 4 ของ 4 ก็คือ 5 ของ 7 ก็คือ 2 ดังนั้น 548 คูณ 999 ก็ตอบ 547,452 โอ้โห นี่ครับ โจทย์ตั้งต้น ผมไม่อ่านนะครับ ดูเอานะครับ ตัวที่มาคูณลดลง 1 ครับ แสดงว่าตัวสุดท้ายต้องเหลือ 3 แล้วหาคู่ทบ 9 ให้ทีละตัว ก็คือ 5 แล้วตัวสุดท้ายเป็น 6 น้องธารากดเครื่องคิดเลขได้แค่นี้ครับ แหมเครื่องคิดเลขแสดงได้ไม่หมดเลยนะครับ เรามาฝึกกันนะครับ คู่ทบ 9 กับการคูณด้วย 9 ลองทำดูครับ ตั้งโจทย์แล้วลองทำดู 99 คูณกับ 22 22 ลดลง 1 เหลือ 21 หาคู่ทบ 9 ให้มันก็เป็น 78 400 คูณ 999 400 ลดเหลือ 399 หาคู่ทบ 9 ให้ก็เป็น 600 นะครับ 9,999 คูณ 8,765 ก็เหลือ 8764 คู่ทบ 9 ก็เป็น 1235 ลองคิดดูครับข้อที่ 4 ได้เท่านี้นะครับ ใช้หลักการที่ว่าจำนวนที่มาคูณลดลง 1 แล้วหาคู่ทบ 9 ให้เขาทีละตัว ลองตั้งโจทย์ฝึกนะครับ นี่เป็นกรณีที่จำนวนหลักเท่ากัน ส่วนกรณีที่จำนวนหลักไม่เท่ากัน ติดตามในคลิปต่อไปนะครับ อย่างข้อ 7 ก็ตัวใดตัวหนึ่งลดลง 1 แล้วก็หาคู่ทบ 9 ให้จนครบทุกตัว ฝึกบ่อยๆแล้วจะเก่งนะครับ เป็นยังไงครับเด็กๆ เทคนิค คู่ทบ 9 กับการคูณด้วย 9 ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ในช่วงนี้โควิด-19 ก็ยังคงระบาดอยู่ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วมาฝึกคิดเลขเร็วกับน้องธารานะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ขอบคุณที่ติดตามชม ขอบคุณครับ